ค่ะวันนี้จะรีวิวนะคะทรายสำหรับเด็กนั่นเอง ซึ่งทรายตัวนี้จะเป็นทรายปลอดสารเคมีนะคะ เด็กๆสามารถเล่นได้เลย เนื้อทรายมีความนุ่มมาก แล้วก็มาด้วยกัน 7 สีนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูสีกันนะคะ ในห่อเล็กเนาะ สีแรกนะ เป็นสีส้ม ห่อแบบนี้เลยค่ะ สีที่2นะคะ สีเขียวค่ะ สีที่3 สีฟ้าอมน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ สีที่4เป็นสีแดงค่ะ สีที่5สีเหลืองนะคะ สีเหลืองจะตุ่นๆนิดนึง สีที่6จะเป็นสีชมพูนะคะ และสีที่7สีสุดท้ายเป็นสีนี้เลยค่ะ สีธรรมชาติแบบนี้ สีทรายธรรมชาติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อทรายธรรมชาติ 90% ค่ะ ผสมกับกาวปลอดสารเคมีนะคะ 10% ทำให้ได้เนื้อทรายที่มีความหนืดนิดนึง สามารถปั้นได้ง่าย ขึ้นรูปได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้เหนียวติดมือ และไม่กระจัดกระจายกระเด็นกระดอนนะคะ ทำให้ทรายเนี่ยไม่ได้เข้าตาเด็กๆนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลย เดี๋ยวเราจะลองปั้นใส่แม่พิมพ์ให้ดูกันนะ อย่างแม่พิมพ์ปลาแบบนี้นะคะ ใส่เข้าบล็อกแบบนี้ได้เลยค่ะ พอแน่นแล้วก็วางแบบนี้เลยปุ๊บ ก็จะได้ปลาน้อยแบบนี้ค่ะ นี่ รูปทรงก็ถือว่าอยู่ตัวเลยนะคะ ไม่ได้แตกหักง่ายนะคะ และเด็กๆสามารถเล่นซ้ำได้หลายๆรอบเลยนะคะ อย่างปูบ้าง ตัวนี้ถือว่าช่วยเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่นะคะ แล้วก็เสริมสร้างจินตนาการนะคะ ให้เด็กๆได้สนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ นี่ เรามาดูปูกันบ้าง ปึ๊บแบบนี้คือเนื้อทรายเนี่ยถึงจะมีความหนืดแต่ก็ไม่ได้ติดแม่พิมพ์เลยนะคะ แล้วก็ รูปร่างออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลย อยู่ตัวด้วยนะคะ เด็กๆสามารถเล่นซ้ำได้ เพียงแค่ว่าก่อนเล่นแล้วก็หลังเล่นต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ขนาด 200 กรัม ราคา 65 บาท ขนาด 1 กิโลกรัม ราคา 290 บาทค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับถาดเล่นทรายตัวนี้นะคะ เป็นพลาสติกนะคะ ขนาดใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับตัวนี้ราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ